อ่ะมาถึงนี่แล้วไปต่อ
ตอนนี้ก็
ไปต่อใกล้จะถึงหรือยังนี่
ทุกคนมาดูตรงนี้เป็นขั้นน้อย ขั้นน้อยถึงอ่ะ เฮ้ย
ตรงนี้เป็นที่พัก เป็นที่พัก
ที่พั กของครูเหรอ
ไม่เป็นที่นั่งให้คนพักนี่แหละ ศาลาริมทาง เป็นศาลาริมทางเป็นศาลาให้พัก
มีศาลาริมทางกับมีศาลาให้พักด้วย
ไกลอยู่นะเนี่ย ไกลไหม โอ้สนุกไหม
ไปเลย
โอ้
แม่อันนี้เป็น อะไรตรงที่หนูมองอยู่เนี่ย
เป็นไฟกลางคืนจะมีไฟ
เหรอ
เป็นหลอดไฟนั่นน่ะ แต่ว่ามืดตึ๊บหมดแล้วนี่หลอดไฟ
แม่มันมีหลาย
โอ้
ขั้นแล้วมันก็ มีไฟด้วย เฮ้ย ตอนนี้
แม่แนมหาแต่เห็ดเลยนี่ หาเห็ดหาหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้
แม่ ขึ้นเลย
โอ้เป็นตาหน่อไม้หลายเลยแถวนี้ โอ้ไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอ้เก่งแท้ว่ะ <laughs> เก่งแท้ โอ้สุดยอดเลยไปฝนนี่
อยากดูเห็ด
สุดแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
โอ
ไปเนี่ย
้
ขึ้น
โอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย
โอ้
บันไดสวรรค์ ขึ้นทางนี้ ถึงแล้ว
ถึงแล้วไปทางไหนต่อทีนี้
ลงบันไดนี้เหรอ
นู่น วัดอยู่ไกลเลยนะ มาทางนี้มา
เฮ้ย แม่จะไปไหนอ่ะ
ไปวัดไง มาเดินมา ดูวัดเดินไปตามทางเดินก่อนไปตามทาง
ตามขากลับเรากลับทางเดิมนะ
ใช่
หนูชอบ
ขากลับก็ต้องกลับทางเดิม ขากลับก็ต้องกลับทางเดิม
ใช่
ตรงนี้เป็นป่า
ตรงนี้เป็นป่า
ไปเดินไปตามทางเลยมีทางให้เดินอยู่
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกันค่ะ
วัดถ้ำอะไร วัดถ้ำคูหาสวรรค์
วัดถ้ำคูหาสวรรค์
ใช่ หาเห็ดข้างทาง ไปเดินไปเรื่อยๆ มาทางนี้สีทางอยู่นี่ห่วย ทางเป็นแปลนบ่ยางเจ้านี่
ที่ดีแม่หนูอยากถอดออก
เห็นหรือยัง มันแดดได ถอดจังสั่นก็ถอด
ที่ดีเว้ย เราใกล้จะถึงแล้วเหรอเนี่ยแม่
ยังเหลืออีกไกลนู่นเดินไปไกลเลย
นั่นไงแม่หนูเห็นแล้ว
ไปเลย
แม่จำปิ้ง
ไป
เดินลายไม่ขี้เมา
เดินดีๆเดี๋ยวล้ม ทางเรียบๆทำไมไม่เดินเธอ
เรียบแล้ว โอ
ขี้ตมได้นั่นเห็นอยู่บ่ขี้ตม
้
นะเดินตรงกลาง เหยียบหินไป
เห็น แม่ระวัง ขี้ตมขี้ตมขี้ตม ที่นี่ มีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลย เอา ไปใส่เดอร์
เป็นคล้องใหญ่ไหมหนุนคล้องใหญ่
เครื่องออกกำลังกาย มีทั้งเครื่องออก มีทั้งเครื่อง มีทั้งใส่เดอร์ ทั้งเครื่อง ออกกำลังกาย มีเยอะ
เธอบ่นอะไรเนี่ย
ฮะ
เธอบ่นอะไรของเธอ ฮะ เธอบ่นอะไรของเธอ ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่
ถึงแล้ว
จะถึงแล้วจะถึงวัดแล้วเราเดินจากบันไดมานู่น
ไกลมาก
จากข้างล่างขึ้นมา
ใช่
เราไม่ได้นับขั้นเลยเนาะว่ามีกี่ขั้นบันไดเนาะ
ใช่
ถึง100อยู่มั้ง100ขั้นอยู่มั้ง นู่นเราก็จะแนมเห็นแม่น้ำมูล แนมเห็นแม่น้ำมูลนะคะ
แม่ นั่นไงแม่
แม่น้ำโขงแม่ดาบ่แม่นแม่น้ำมูล แม่น้ำโขง
แต่เป็น
ผุนหลังคาบ้านเรือนเต็ม
แม่น้ำสองสีเหรอ
ใช่
ท่องแม่น้ำสอง แม่
หลักกิโล
แม่ท่องนิดเดียวแล้วให้หนูท่องโอเคไหม แม่ท่องก่อน
เมือง
ดอกบัวงาม
แม่
แม่น้ำสองสี
มี
มีปลาแซ่บหลาย
หาด
หาดทรายแก่งหิน
ทิน
ถิ่นไทยนักปราชญ์
ถ้วย
ช่วยล่าไฟทำงานนั้นเพียงพรรษา
งาม ผา
หาแต้มการประวัติศาสตร์
โอ้เก่งมากหนูจะไปสะพานหรือหนูจะไปถนน
สะพาน
โอเคไป
หนูชอบสะพานอยู่แล้วอุ้ย
สะพานข้ามได้ไหม
ของตีมันยักษ์มาก
<laughs> เขาเรียกว่า ของใหญ่
ของใหญ่แบบ
ของใหญ่ที่สุดในโลก
ยักษ์เลยเนาะแม่เนาะ อุ้ย นี่ มันพัง
สะพานข้ามได้ไหม
ไหมอ่ะ
ข้ามได้ไหม ระวังตะปู เราข้ามสะพานนะคะ
แม่ หนูไม่
โอ้ผักไผ่
รู้อ่ะ อุ้ยกระโดดแล้ว
ปลาหางนกยูงเยอะเลย ปลาหางนกยูงเยอะเลย ไปทางนี้
อุ้ยมีหมาด้วย
<laughs> หมาไปเล่นน้ำ
หมาก็เล่นน้ำคนก็มาเดิน อะไรกันแล้วเนี่ย
ถึงแล้วค่ะทุกคน ระวังมือน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เป็น
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน
อุ้ยแม่ตรงนี้เป็นแบบสะพานหิน แบบด้านข้างไม่มีที่จับ
ใช่
สวยนะแม่อันเนี้ย
<laughs> หลบหมาหน่อยหมาไม่มีทางเดิน
เนี่ย
นี่ไงเขาไปแล้ว
ไป
โอ้อ้วนจังเลยอีดำนี่ อย่าไปใกล้นะลูกอย่าไปใกล้เดินออกมาห่างๆไม่ใช่ของเราเราไม่รู้นิสัย ค่อยๆเดินไป
ไม่รู้ด่าสายด่าสายเลย
<laughs> ถึงแล้ว เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะพาไปดูอะไรกันบ้างโอเค
โอเค